สวัสดีคะ่ะทุกคนฟีนนะคะทุกคนเคยได้ยินคำคำนี้ไหมคะเราไม่ได้รับรู้ธรรมชาติผ่านตาแต่เรารับรู้ผ่านใจหลายๆครั้งนะคะที่ฟีนรู้สึกท้อและก็เหนื่อยกับการใช้ชีวิตรู้สึกเหนื่อยจากการเรียนการแก้ปัญหาของฟีนก็คือฟีนอยากพักผ่อนค่ะแต่ในภาพพักผ่อนในที่นี้ไม่ใช่ว่าฟีนนอนอยู่บนเตียง แต่ฟีนี่ไปเจอกับธรรมชาติฟีนหลงรักธรรมชาติมากเลยนะคะฟีนรู้สึกว่าธรรมชาติมันโอบกอดเราอยู่เสมอเหมือนเขาไม่เคยทิ้งเราอะค่ะเขาให้กําลังใจเราทางอ้อมโดยที่เราไม่ต้องพูดหรือสื่อสารเข้าออไปแต่เขาพร้อมที่จะอ้าแขนรับรับฟังเราอยู่เสมอการพักผ่อนของฟีนเป็นการที่ได้อยู่กับธรรมชาติค่ะการได้มอง สีที่เป็นสีเขียวการได้หลับตาฟังเสียงของสัตว์มันเหมือนเป็นการผ่อนคลายทุกครั้งที่ฟินหลับตาฟังเสียงน้ําไหลเสียงสัตว์เสียงลมฟินก็ยิ้มออกมาโดยที่ไม่มีเหตุผลเลยค่ะแน่นอนค่ะว่าสิ่งที่ฟินได้พูดไปเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ของฟินในวันนี้ในวิชาทักษะในศตวรรษที่21 ในวิชานี้ฟินได้เรียนในหัวขอ้อ contemplation ใคร่ครวรและรู้ถึงจิตใจของตัวเองการรักเพื่อนมนุษย์รักสรรพสิ่งและอยู่ร่วมกันอย่างสันติค่ะก่อนที่จะเริ่มการเรียนการสอนในวันนี้ อาจารย์ให้นักศึกษาทุกคนแคปภาพหน้าจอเพื่อเช็คชื่อผ่าน Google Class r o o m และได้ถามความพร้อมในการเรียนรู้ของนักศึกษาว่ามีความพร้อมอยู่ในระดับใดคนเข้ามาในมิตอาจารย์ค่อยนักศึกษาแนะนำตัวในรูปแบบของนางงามเพื่อเพิ่มความสนุกสนานและเริ่มกิจกรรมด้วยการที่อาจารย์ให้นักศึกษาหลับตาฟังเพลงและหลังจากนั้นค่อยบอกความรู้สึกผ่านเพจเลตว่ารู้สึกอย่างไรต่อมาจะเป็นกิจกรรมที่อาจารย์ให้นักศึกษารับชมวิดีโอ เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติและความเป็นอยู่และอาจารย์อยากให้นักศึกษาตอบคำถามที่อาจารย์ถามผ่านช่องทางแชทในมีดค่ะต่อมาอาจารย์ให้เราพริมพ์เกี่ยวกับคำพูดของหมาปา่าลงไปในโปรแกรม Excel อาจารย์ให้นักศึกษาแต่ละกลุ่มตกลงในการทำงานกันเพื่อที่จะเอาคำพูดของหมาปา่ามาแสดงเป็นสถานการณ์ <pupil. S 1> เพื่อให้เพื่อนๆและอาจารย์ได้รับชมกันค่ะหลังจากแสดงสถานการณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์ให้นักศึกษาแต่ละกลุ่มยกตัวอย่างคำพูดของหมาปา่ามาสีตัวอย่าง เพื่อนำมาดัดแปลงคำพูดให้เป็นคำพูดที่ไพเราะและถูกต้องค่ะทุกครั้งที่ได้เรียนวิชานี้ดิฉันก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่ามีรอยยิ้มและก็มีเสียงหัวเราะทุกครั้งที่ได้เรียนในวิชานี้และยังรู้สึกผ่อนคลายเพราะการเรียนการสอนไม่ได้ทางการจนเกินไป สาเหตุหลักก็มาจากอาจารย์เหมือนเดิมค่ะที่ทําให้ตัวครดิฉันสนุกสนานไปกับการเรียนเสมอและไม่ค่อยมีความรู้สึกเบื่อที่จะเรียนในรายวิชานี้เลยค่ะการเรียนในวันนี้ ดิฉันได้แนวคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตร่วมกันกับสิ่งแวดล้อมและการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นมันทําให้ตัวของดิฉันได้คิดว่าการที่จะอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรและปฏิบัติตัวอย่างไรโดยที่เราสามารถใช้ชีวิตร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดลอ้อมทําให้รู้ว่าจิตใจเป็นเรื่องสําคัญที่จะทําให้เราปฏิบัติตัวออกมาในทางที่ดี ใช้ได้ตลอดการดำรงชีวิตของเราได้เลยค่ะเพราะการสื่อสารมันเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะทำให้มนุษย์สามารถใช้ชีวิตยอยู่ร่วมกันอย่างสันติชีวิตในการทำงานในอาชีพของครูแนหนอนว่าจะต้องเจอผู้คนหลากหลายไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผู้ปกครองหรือบุคลากรในโรงเรียนการใช้คำพูดควรจะใช้คำพูดในทางบวกหรือเชิงสร้างสรรค์และในการรับฟังก็ควรที่จะรับฟังด้วยใจไม่ใช่แค่รับฟังแค่เพียงผ่าน เรารับฟังด้วยใจเราก็จะมีสติและสามารถแก้ไขสถานการณ์นั้นได้ค่ะ ภายนอกมีผลกับการเรียนมากค่ะอย่างเช่นวันนี้บรรยากาศภายนอกในการเรียนอากาศสดชื่นแจ่มใสมีแสงแดดส่อ,สองเข้ามาในห้องทําให้ดิฉันรู้สึกสดชื่นไม่มีเสียงรบกวนเงียบสงบ ผ่อนคลายและอีกปัจจัยหนึ่งที่สําคัญมากสําหรับการเรียนรู้คือผู้สอนค่ะอาจารย์ทําให้ตัวดิฉันมีความสุขในการเรียนและสามารถเรียนรู้สิ่งนั้นได้อย่างเข้าใจเพราะอาจารย์มีวิธีการสอนที่แตกต่างจากอาจารย์หลายๆท่านจึงทําให้การเรียนมีความน่าสนใจและยังนําสื่อการสอนแอปพลิเคชันมาบูรณาการในการเรียนอย่างเช่น YouTube, Padlet, Excel เป็นต้นค่ะ ปากใจในการเรียนไม่มีค่ะจะมีแตกก่กูปะสักในการเรียนนิดหน่อยแต่ไม่ได้มีปัญหามากถึงขนาดกับว่าไม่สามารถเรียนต่อได้ค่ะนั่นก็คืออาการปวดหลังของดิฉันสาเหตุน่าจะเกิดจากการนั่งผิดท่าหรือการนั่งติดต่อกันเป็นเวลานานและยังมีอุปรสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือสัญญาณอิเนเทอร์เน็ตของดิฉันมีปัญหานิดหน่อยจึงทําให้ภาพติดขัดค่ะสุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไปฟินอยากฝากทุกคนนะคะรับฟัง และรับรู้ด้วยใจนะคะเหมือนกับที่ธรรมชาติรับฟังเราและเราก็จะได้รับรู้ถึงธรรมชาติด้วยใจเช่นกันคะ่ะขอบคุณค่ะ